สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูทำไมซีซั่น2 ตอนดูเสร็จยังกับผมในกระจกมองหลังนะครับ ช่องนี้นะครับก็จะมุ่งหวังให้พวกเราเลือกลงทุนหุ้นนะครับ ซื้อทรัพย์สินดีๆ สร้างกระแสเงินสดสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จะได้หลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลางกันสักที ขึ้นรถไปด้วยกันนะครับ
Okay.
ก็รอบนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในส่วนของ sector service นะฮะ ก็จะเป็นคลิปที่ 6 แล้วนะครับ ลองมาลุ้นดูนะครับว่า 8 บริษัทนี้นะครับ เป็นบริษัทที่เราลงทุนอยู่ หรือกำลังจะตัดสินใจเข้าลงทุน ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ part แรกนะครับจะเป็นในเรื่องของมุมการเติบโต หน้านี้นะครับจะเป็นในส่วนของยอดขายนะครับ ถ้าไล่ดูมาเองเนี่ยจะเห็นว่ารอบปี 64 เทียบปี 59 นะครับ จะติดลบค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะมีเหลือรอดแค่ทางบริษัท global นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเติบโตมาต่อเนื่อง แล้วก็ภาพรวม 6 ปีเนี่ยโตมา 75% เลยนะครับ เฉลี่ยตกโตปีละ 10% นิดๆนะครับผม แล้วก็ปี 65 ก็ยังคงโตต่อ ถ้าสังเกตดูตัวเงินนะครับ
Okay.
ก็อยู่เกือบๆ 36,000 ล้านเลยนะครับ ถือว่าเป็น New High ในรอบ 7 ปีเลยนะครับสำหรับ Global
Wow.
ของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็ที่เห็นว่าไม่ติดลบนะครับ ก็จะมีทาง Home Pro นะครับ อันนี้ก็จะล้อตามในส่วนของทาง Global มาเลยนะครับ เป็นแพทเทิร์นเดียวกันเลย ก็จะมีหย่อนแค่ปี 63 ไปนิดเดียวนะครับ หายไปแค่ 8% แล้วก็กลับมาเติบโตได้ต่อที่ปี 64 เพียงแต่ว่าภาพรวมเนี่ย 6 ปีโตมาแค่ 5% เองนะครับ อาจจะฟื้นช้าไปนิดนึง แต่ว่าพอมาดูในส่วนของปี 65 นะครับ อันนี้เขาก็ยังคงโตต่อ แล้วก็เป็น New High ในรอบ 7 ปี เช่นเดียวกับทาง Global ด้วยนะครับ เกือบๆ 70,000 ล้านเลยทีเดียว ส่วนบริษัทสุดท้ายนะครับ ทาง Triple I นะครับ ที่เหลือรอดไม่ติดลบนะครับ อันนี้ก็จะโตมา 3 ปีนะครับ รายทาง แล้วก็ภาพรวมเนี่ยขึ้นมา 911 ล้านนะครับ ถ้าเทียบปี 64 กับปี 59 ก็คือประมาณ 43% แต่ว่าปี 5 จบ 9 ปี 65 นะครับ จบปีแล้วนี่ไม่สามารถบีดส่วนของปี 64 ได้ ไปดูส่วนที่2นะครับ ในเรื่องของตัวกำไรสุทธินะครับ ตัวสีแดงเนี่ยจะเป็นลักษณะขาดทุนนะครับผม ก็ขอโฟกัสในส่วนของตัวที่เป็นสีเขียวนะครับ ถ้าดูตัวของ global เองเนี่ย จะเป็นลักษณะล้อคล้ายๆกับตัวยอดขายเลยนะครับ ฟันหลอไปแค่ปี 63 ปีเดียว ตัว 65 ก็ยังคงโตต่อ ส่วนอันนี้นี่ GPI จะเป็นลงมาตลอดทางเลยนะครับ ก็ค่อยๆฟื้นมา แต่เขาเคยทำได้ประมาณ 140 กว่าล้านเลยนะครับ แกมมี่นี่ก็น่าเป็นห่วงนะฮะ ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ ขาดทุนบ้างกำไรบ้าง แกรนนะครับ โอ้โห อันนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำนะครับ แดงเถือกเลยนะครับ <laughs> ยาวตลอด อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับบริษัทนี้ ทาง Home Pro นะครับก็จะคล้ายๆทางตัว Global เลยทีเดียวนะฮะโตต่อด้วยนะครับสำหรับปี 65 อันนี้ ICC ก็ยังมีขาดทุนโอ้ทางที่เป็น I นะครับ ตัวกำไรสุทธินี่จะทำได้ดีกว่าในส่วนของตัวยอดขายนะครับ เพราะว่ามีเติบโตถึง 4 ปี 5 ปีเลยนะครับ โดยเฉพาะปี 65 เองเนี่ยขึ้นมา 214% เลยนะครับ เทียบกับปี 64 ดูนะฮะ 800 กว่าล้าน ขึ้นมานี่โห beat ส่วนของ 6 ปีที่ผ่านมากระจุยเลยนะครับ ถ้าจะสังเกตในส่วนของตัว quarter 4นะฮะ เห็นว่าเป็นตัวเงินนี่โดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย เพื่อนๆอาจจะต้องลองไปศึกษาดูนะครับ ว่ามีปัจจัยเฉพาะกิจ เฉพาะการหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัว New S Curve ใหม่สำหรับต่อยอดในธุรกิจต่อๆไป
Okay.
ส่วนเติบโตส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของทาง EPS โฟกัสที่ปี 65 เองเนี่ยจะเหลือสีเขียวแค่ 4 บริษัทนะฮะ ตัว global ที่โตมาดีๆนะครับ ปรากฏว่าตอนปี 65 นี่ไม่สามารถ beat ส่วนของปี 64 ได้ ก็มีแค่ทาง GPI นะครับ แต่จริงๆเองเขาเคยทำได้สูงค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ Q3 Q4 เองก็ยังติดลบอยู่ด้วย อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ก็ข้ามมาทาง Home Pro นะครับ อันนี้ยังเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ทั้งยอดขายกำไรสุทธิ แล้วก็ EPS เนี่ยล้อตามกันมาเลย ส่วนของ ICC นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโตขึ้นมาไม่ใช่สิ เรียกว่าจะ back on track ก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะอยู่แถวๆ 3 บาทกว่านะครับ บวกลบ อันนี้เนี่ย Q1 เขาลบไปนะครับ แล้วก็ Q2 Q3 เนี่ยค่อยๆฟื้นขึ้นมา กลับมายืนแถวๆ 2 บาทกว่า ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นทาง Triple I นะครับ อันนี้หน้าตะกี้เนี่ยโตอยู่ 4 ปี แต่กลับกลายเป็นว่า EPS เนี่ยโตแค่ 3 ปีนะครับ ปี 62 64 แล้วก็ปี 65 แต่ถ้าดูตัวเงินนะครับ1บาท9สตางค์อันนี้นี่ beat ช่วงตั้งแต่ 60 มาเลยนะครับ อันนี้ก็ชนะมาก็อย่างที่เรียนนะครับว่า Q4 เนี่ยกำไรค่อนข้างก้าวกระโดดนะครับ อาจจะต้องลองศึกษาต่อยอดดูนะครับ ส่วนที่2นะครับในเรื่องของเงินปันผล 8 บริษัทนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีทาง global นะครับที่จ่ายต่อเนื่องเลยนะครับ 7 ปีที่ผ่านมาแล้วก็จะมีลักษณะเติบโตด้วย ขนาดตัวเงินที่จ่ายเติบโต แต่จะสังเกตว่าสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นตัวที่จ่ายออกมาเป็นหุ้นด้วยนะครับ ตัวเงินก็ค่อนข้างเติบโต แล้วก็มีหุ้นโป๊มาเพิ่มให้ด้วยนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆ แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของตัวจำนวนหุ้นที่เพิ่มในตลาดนะครับ อาจจะทำให้เกิด dilute ของในส่วนของราคา เพราะฉะนั้นในมุมของ Capital Gain เองเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง ส่วนของทาง Home Pro ทาง ICC แล้วก็ทาง Triple I นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะจ่ายต่อเนื่อง แต่ถ้าดูในเรื่องของตัวเงินที่เติบโตเนี่ย ในส่วนของทาง Home Pro กับทาง ICC เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับ จะมีหย่อนตอนปี 63 ไปเนี่ยหายไปเกือบ 50% เลยนะครับ เขาอยู่แถวๆ 20 สตางค์ 30 สตางค์ขึ้นมา 50 สตางค์ ล่าสุดปี 65 นี่กลับมา 59 สตางค์เหมือนเดิมแล้วนะฮะ
Okay.
ของทาง ICC นี่ก็ เคยอยู่บาทนิดๆนะครับผม แล้วก็ช่วง 62 63 64 เนี่ยหย่อนไปหลัก 10 20 30 สตางค์นะครับ ปี 65 นี่ก็กลับมาอยู่ที่ 2 บาทนะครับ ส่วนของทาง Triple I นี่ก็จะทรงๆแถวๆหลัก10 กว่าสตางค์นะครับผม ทีนี้มาดูตัวเงินที่จ่ายนะครับ ถ้าเทียบเป็น yield เนี่ยให้ criteria เกิน 4%นะครับ ถ้าดูลักษณะนี้จะไม่ค่อยมีนัยยะนะฮะ จะมีแค่ทาง GPI บริษัทเดียวนะครับ นี่ซัดไป 11 9 นะครับ แล้วก็ปีล่าสุดปี 65 นี่ 7%ส่วนที่จ่ายต่อเนื่องเมื่อหน้าสไลด์สักครู่นี้เองเนี่ย เทียบเป็น yield แล้วก็ยังอยู่ในระดับ 1%กว่านะครับสำหรับตัว global แล้วก็ทาง Home Pro นี่ก็จะโดดมาปี 62 นะฮะ นิดนึง แต่ว่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่แถวๆ 3%บวกลบ มาดูส่วนที่ 3 บ้างนะครับ ในเรื่องของตัว financial ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการคุม cash flow นะครับ ให้ criteria บวกลบลบบวกนะครับ ที่ทำได้ตลอด 3 ปีเลยนะครับ ช่วงปี 63 ถึงปี 65 จะมีทาง GENCO นะครับ แล้วก็ Global แล้วก็ส่วนของทาง Home Pro นะครับ 3 บริษัทนี้ที่ทำได้ ก็ทาง GENCO เอง CFO เนี่ยจะเป็นลักษณะเติบโตด้วยนะครับผม จาก 24 ล้าน 45 ล้าน 87 ล้านนะครับ ส่วนของทาง Global เองเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะทรงๆ อยู่แถวๆ 4,800 กว่าล้านนะครับผม แล้วก็สุดท้ายจะเป็นทาง Home Pro นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะในส่วนของตัวดูเขามีการลงทุนทุกปีนะฮะ ขนาดตอนปี 65 เองเนี่ยลงทุนไป 5,500 กว่าล้านเองเนี่ยก็ยังมีเงินเหลืออยู่ 5,000 กว่าล้านเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ในเรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของตัวหนี้สินต่อทุนบ้างนะครับหน้าตะกี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องการคุม cash flow นะฮะ ถ้าดูในส่วนของตัวแถบเขียวยาว 7 ปีเนี่ยจะมีในเรื่องของทาง GENCO นะฮะ อันนี้นี่ต่ำ 0.2 เลยนะครับ ไม่มีหนี้เลย GPI นี่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ทาง ICC สุดท้ายนี่จะมีทาง Triple I นะครับ ตั้งแต่ปี 60 เนี่ยแกก็คุมได้ดีมาตลอด หน้าตะกี้ที่เพิ่งชมไปนะฮะ ในส่วนของทาง global นะครับ อันนี้เนี่ยเขาเริ่มปรับจูนเข้ามาเหลือต่ำ1แล้วนะครับผม แต่ว่าดู Home Pro ฮะ อันนี้ยัง stable อยู่แถวๆ 1.5 1.6 เท่าเลยทีเดียว มาดูส่วน support ส่วนที่ 4 บ้างนะครับ ข้อมูลแรกจะเป็น ROE นะครับ อาจจะดูสเปะสปะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะมีแถบยาวเนี่ยมีแค่ทาง Home Pro บริษัทเดียวนะครับ แกสบายๆเลยนะฮะ ขึ้นไประดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา ส่วนอื่นๆเนี่ยจะมีสีแดงบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะติดลบนะครับ ข้อมูล support ส่วนที่ 2 เป็น score jitta นะครับ จะมีอยู่ 2 บริษัทนะฮะ ทาง Global กับทาง Home Pro อันนี้ทำได้ตลอด 7 ปีเลยนะครับ เกิน 5 คะแนน ก็ทาง Home Pro เองช่วง 60 ถึง 62 นี่ซัดไป 7 คะแนน up เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดปี 65 เองก็ทำได้เกิน 7 คะแนน ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ทาง Triple I เองเนี่ยก็มีได้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าหย่อนไปตอนปี 63 แค่นิดเดียว ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของตัว Set Award อันนี้ก็จะค่อนข้างขาวนะครับ ไม่มีสีเขียวเลย ทาง Home Pro นี่ได้ส่วนของ IR แค่ปี6ปี 59 ปีเดียวนะครับผม ขออนุญาตไม่ให้คะแนน ครบ 4 ส่วนแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมารวมสกอร์แล้วนะครับ part 2 part แรกนะครับ ในมุมเติบโตนะครับ ทั้งยอดขายกำไรสุทธิแล้วก็ EPS นะครับ เข้ามาอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็น Home Pro นะครับทำได้ 5 ปีตลอดทั้ง 3 ส่วนเลย รองลงมาจะเป็น global นะครับ แล้วก็ Triple I ส่วนในเรื่องของตัว yield เองนะครับ ก็ดูในเรื่องของการจ่ายต่อเนื่อง ตัวเงินที่จ่ายเติบโตหรือเปล่า แล้วก็ค่าเฉลี่ยของ yield นะครับ ก็เข้ามาอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นทาง Home Pro เหมือนกันนะครับ ส่วนที่ 3 กับส่วนที่ 4 นะครับ เรื่องของการคุม Financial นะครับ ส่วนของทาง Cash Flow แล้วก็ส่วนของการคุมหนี้สินต่อทุนนะครับ ที่ทำได้ดีเลยนะครับ ก็เป็นทาง GENCO นะครับ แล้วก็ Global GPI นะครับ แล้วก็ ICC ตามลำดับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ข้อมูล Support ทั้งในเรื่องของ ROE jitta แล้วก็ Award นะครับ ก็ทาง Home Pro เนี่ยก็เอาชนะขาดลอยนะครับ ในส่วนของ sector นี้ เอาละครับ ก็จะมารวมทั้ง 4 ส่วนนะครับ ทั้งในเรื่องของตัว growth dividend finance แล้วก็ support นะครับ อันดับ1นะครับไม่ต้องสืบนะครับ ทาง Home Pro ก็ได้ไป 45 คะแนนเลยนะครับ รองลงมาเนี่ยจะเป็นทาง global แล้วก็ทาง Triple I ตามลำดับ ก็ในส่วนของตัวกราฟเองเนี่ย ทาง global อาจจะค่อนข้างผอมนิดนึงนะครับ อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของการมุมการเติบโตแล้วก็ dividend เนี่ยจะสู้ทาง Home Pro ไม่ได้ที่จะเป็นลักษณะพื้นที่กว้างกว่า ทั้งในส่วนของทาง growth เองด้วยแล้วก็ dividend เองด้วย หรือแม้กระทั่งแต่ support นะครับ ก็จะทำได้ดีกว่าทาง global สุดท้ายก็จะเป็นทาง Triple I โอเค ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ทีนี้เราไปทำความรู้จักเขานิดนึงนะครับ ส่วนของบริษัทแรกนะครับ Global หรือว่าสยาม Global House เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างนะครับ วัสดุตกแต่งเครื่องมือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ ต่อเติม ตกแต่งบ้านและสวนตามแบบครบวงจร โดยใช้ชื่อทางการว่า Global House นะครับ โดยนำระบบ Drive Thru มาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการรับสินค้าโครงสร้างของลูกค้าด้วยนะครับ free float อยู่ที่ 32%แล้วก็ผู้ถือหุ้น 11,400 กว่าท่านนะครับ PE 27 เท่า แล้วก็ Price per Book 4.3 เท่า Gross Profit ที่ 26 แล้วก็ Net Profit 10%นะครับ ผู้บริหารนะครับ ซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ 9 ครั้ง ซัดไป 2,180,000 หุ้น ไม่มีขายเลยนะครับ บริษัทนี้สำหรับผู้บริหาร บริษัทที่ 2 นะครับ ก็เป็น Home Pro หรือว่า Home Product Center ที่เรารู้จักกันดีนะครับ อันนี้ก็จะจำหน่ายสินค้าแล้วก็ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ตกแต่ง ต่อเติม ซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารบ้านและที่อยู่อาศัยแบบครบวงจรนะครับ อันนี้มี free float อยู่ที่ 40%ผู้ถือหุ้นนะครับ 32,000 กว่าท่าน PE 30 เท่านะครับ แล้วก็ Price per book โอ้โห 7.8 เท่าเลยทีเดียว Gross Profit ที่ 27 แล้วก็ Net Profit ที่ 9% นะฮะ จะสังเกตว่าสูสีกับทาง Global เลยนะครับ เพียงแต่ว่า Price per book นี่โหโดดมากเลยทีเดียว ก็ผู้บริหารนะครับ อาจจะดูกลับข้างกันเหมือนกันนะครับ ซื้อไป 4 ครั้งนะครับที่ 200,000 หุ้น แต่ดูขายนะครับ ขายไป 11 ครั้งนี่ซัดไป 11.8 ล้านหุ้นนะครับ ไม่ใช่ 11.8 ล้านนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะผู้บริหารยังขายออกมาเยอะสักขนาดนี้ ส่วนของบริษัทสุดท้ายนะครับ ส่วนของทาง Triple I Logistics ให้บริการโลจิสติกจากครบวงจรนะฮะ ที่ครอบคลุมในเรื่องของบริการด้านการขนส่งสินค้าทั้งในและต่างประเทศนะครับ ทั้งทางอากาศ ทะเล ทางบก ให้บริการด้านพิธีการศุลกากร และให้บริการจัดการห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยทีเดียว Free Float นะครับอยู่ที่ 50% ผู้ถือหุ้น 6,728 ท่านนะครับ PE เนี่ย 13 เท่า แล้วก็ Price per book 3.8 Gross Profit ที่ 22 แล้วก็ Net Profit เยอะกว่า Gross Profit นะครับที่ 27% ที่เคยเรียนนะครับว่า Quarter 4 เนี่ยเขากำไรโดดมากเลยนะฮะ เลยทำให้ Net Profit ในส่วนของภาพรวมณขณะนี้เนี่ยสูงกว่า Gross Profit ผู้บริหารนะฮะมีซื้อไป 16 ครั้งนะครับ ซัดไป 25.7 ล้านหุ้น โอ้โห ซื้อกันไม้หนึ่งนี่น่าจะหนักมากเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ขายไป 8 ครั้งนะครับที่ 23.2 ล้านหุ้นครับ ทั้งซื้อทั้งขายนี่ไม่บรรยะบรรยังเลยนะครับ ผู้บริหารบริษัทนี้ ไปดูราคาเหมาะสมบ้างดีกว่านะครับ คำนวณจากส่วนของ PE average 3 ปีนะครับ ทาง global เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 เท่านะครับ แล้วก็ EPS เนี่ยเต็มปีแล้วนะครับที่ 73 สตางค์ ก็จะได้ราคาอยู่แถวๆ 21 บาทนะครับ เกือบ 22 วันที่ 20 เนี่ยราคาอยู่แค่ 18 บาทนะครับ ก็จะมี upside ประมาณ 17% อาจจะต้องระวังนิดนึงด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าซัดเลยนะฮะ ไปศึกษาต่อด้วย ส่วนที่2นะครับ ในส่วนของทาง Home Pro นะครับ คอนเซปต์เดียวกันเนี่ยอยู่แถวๆ 11.6 บาทนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยไปไกลแล้วนะครับ 14 บาทก็ over value ไป 18% มิน่าผู้บริหารขายออกมา 10 กว่าล้านหุ้น ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนของ Triple I ราคาจะอยู่แถวๆ 21 บาทนะครับ โอ้โห แค่ 13 บาทเองนะครับ ก็อาจจะด้วย Q4 ที่เขาโดดก้าวกระโดดขึ้นมานะครับ เลยทำให้ EPS เนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถ้ามันเป็นแค่เฉพาะกาลเองเนี่ย ราคาตรงนี้นี่เพื่อนๆต้องไปทำการบ้านอย่างหนักเลยนะครับว่าจริงๆแล้ว EPS เนี่ยควรจะเป็นที่เท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่เห็นว่าเอ้ยกำไรโหมโหฬารเลย <laughs> ซัดเลยนะครับ upside มี 58% เนี่ยไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องไปศึกษานะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แล้วก็ผมทำคลิปส่วนของตัว sector ด้านบนนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองเปรียบเทียบดูได้ เช่นเคยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ ตาม reference นี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ผิดพลาดประการใดรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย ก็ก่อนจากกันนะครับ อันนี้ก็จะ recap เป็น part ที่ 2 ของหนังสือ 1% ของคุณพอล ภัทรพลนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องมีลักษณะ เป็น ownership นะครับ ก็คือเหมือนลักษณะรับผิดชอบตัวเองนะครับ เวลามีสมการในเรื่องของ R E บวก R เท่ากับ O นะครับ ก็คือมี event หรือเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาเนี่ย ตัว R ก็คือตัวที่เรา response นะครับ ซึ่งถ้าเราคิดบวก เราก็จะ response แบบหนึ่ง ถ้าเราคิดลบ เราก็จะ response อีกแบบหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ O ซึ่งจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับการที่เรา response กับ E หรือว่า event ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเรานะครับ เพราะฉะนั้นพยายามที่จะต้องคิดบวกไว้นะครับ หรือว่าเป็นลักษณะ proactive ที่สำคัญก็คือต้องมี growth mindset นะครับ สามารถพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะได้มองบวกนะครับ จะได้มีโอกาสดีๆ หรือ output ดีๆ เข้ามา แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับผมนายกระจกมองหลัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ